ข้าวมีนะใครจะเอาข้าวอ่ะกินกับไก่
ข้าว ไซส์ plus ไอ้นั้นไซส์ plus แล้วไซส์เนี่ยไซส์ S เมื่อกี้ไซส์ XL
ไอ้แฟนผมว่าจะคุยกับมึงอยู่
ส่วนปะคุณ
อ๋ออ๋อชื่อเฟรมเหรอ
อืม
มาที่นี่ยังอ่ะ
ยังไม่มามันจะมาใครชวนมึง
อืม
อ้าวทำไมให้ไม่มา
ไม่ชวนไม่ชวนก็จะไปมา
แล้วมาไหม
เดี๋ยวมันว่างอาทิตย์ไหนมันจะบอก
มาดูน้องชายนี่
อ๋อไม่ใช่วันนี้
เพราะว่าชวนพูด
ทำไมเก่งอย่างนี้อะ
เพิ่งกลับมาจากเมืองไทย
ทำบ่อยแล้วสิซุกี้อ่ะ
Mamma mia. Bro, กินทุกวัน
กินทุกวัน โอ้โห
Chicken chicken bro.
ไก่พันล้านครับ โอ้โห
ยัดมันลงไป
ยัดมันลงไป แหละแหละก่อนแหละ แหละไม่ได้ก็ต้องแหละ
ไม่ That's your one. That's your I have now.
ก่อนนะคะโอ้โหไวอย่าง
โอ้ย
ใช่ไหม
พี่ผัดอะไรไปด้วยไหมคะหรือว่า
ค่ะ
กินไวน์ก่อนแล้วค่อย
เล็ด
เออกินไวน์ก่อนแล้วก็ค่อยกิน
เบียร์ก็ได้
เออ
เบียร์ก็ได้
ไวอย่างเดียวได้ไหมไม่เอาเบียร์ กินของแพง ของแพง
แพงนะเนี่ยรู้เลยเนี่ย
เบียร์เบียร์ฉันซื้อเองก็ได้ ไวน์ดีๆอย่างเนี้ย ขอดื่ม
พี่ช่วยพันไง
ฮะ
มาดูบรรยากาศนะคะทุกคน มาเยี่ยมพี่ต้นค่ะ มาเยี่ยมเพื่อนนะคะวันนี้ บรรยากาศที่บ้านพี่ต้นนะคะ ตรงนั้นเป็นภูเขานะคะ แล้วก็เป็นทะเลสาบนะคะ ใหญ่มากค่ะทุกคนนี่ ทะเลสาบอยู่ด้านหลังนี้นะคะ นี่โอ้บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน ไม่มาวันนั้นอะ น้องชายทำอะไรครับเนี่ย
ทำ
ทำ
ข้าวโพด
ข้าวโพด ข้าวโพดต้ม
กินกับสุกี้
ข้าวโพดกินกับซุกี้ โอ้โห มีครกตำส้มตำด้วยไหม เสีย สวัสดีครับ เสีย
เห็นความแตกต่างไหม
ตอนนี้เป็นเสีย อีกสักพักก็จะเป็นเสียนะครับ พร้อมใช่ไหม
ต้องไปเล่นน้ำกันนะวันนี้
พร้อมเล่นน้ำเดี๋ยวไปเล่นน้ำ
เล่นสิ มาถึงทะเลแล้วไม่เล่นได้ไงวะ
พี่ต้นด้วย
เออ ว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้ มีดเล็กไปไหมอะหนู เอามีดเอา
ว่ากันอะมีมีดด้วยอะ
ขอมีดอันใหญ่หน่อย
ไม่ได้ชัดไง
ขอมีดอันใหญ่ เดี๋ยวน้องเจ็บมือ หั่นมือแดงมือช้ำหมดแล้วน้องชายพี่ เออนั่นแหละ ส่งมาเป็นกุ๊กหน่อย คั่วเออ
เออ
นะกินกับซุกี้นะครับ อ๋อ ป๋าซื้อผักขมมาด้วยอ่ะ ไปใส่ซุกี้ เนี่ย อ๋อเนี่ย โอ้โหปู
ใหญ่กว่า
โอ้โหตัวใหญ่เลยอ่ะ โอ้โหปูแช่แข็งนะครับ มีหอยด้วยนะครับ นี่นะครับ หอยนิวซีแลนด์
คุณเพื่อนจิ้มเอาเป็นถ้วยนี้
Why?
นี่มันสุกหรือยัง
อะไรอย่างนี้เลยเหรอ
สุกแล้วเหรอ
ทานเลยทานอะไรหน่อยไหมล่ะ
เฮ้ยมันสุกแล้วจิ้มได้เลยลวกแล้ว
อ้าว
ลวกแล้ว
กินนึกว่า
น้ำจิ้มนะคะ
อ๋อลวกแล้วเหรอ
แล้ว
โอเค น่ากินมาก ปลาไก่สุกยังครับ
สุกแล้วจ้า
นี่ตำน้ำจิ้ม
สุดเป็ดแน่หรอ
ไม่ใช่ละ ไม่มีอะไรสักอย่าง
ขอสูตรหน่อยดิ
ไก่แดง
ไข่แดง
เคยเด็ก โอ้ยหอมมากเลยอะ
จะได้รสชาติของครีมของหอยไง
หอยน่าสงสารจังเลยอ่ะเนาะตัวใหญ่ใหญ่ดูที่ย่างกับที่ นี่ใครเห็นหอยมั่งดูดิ โอ้ น่ารักกุ๊กกิ๊ก
มินิหอยไซส์
หอยกุ๊กกิ๊ก
S
หอยไซส์ XS
S S